การสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษา โดยนางสาววิภาดาสิงห์มอ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ในหัวข้อการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ขอแนะนำผู้ให้สัมภาษณ์นางอำราคำกิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตูมค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการและแนวทางที่ใช้ในการบริหารโรงเรียนบ้านหนองตูมนะคะ ดิฉันจะใช้ หลักการ การบริหารแบบ โรงเรียนเป็นฐานนะคะ คือ School Based Management นะคะ หรือว่า เรียกย่อๆคือ เอส บี เอ็ม นะคะ สำหรับ แนวทางตัวนี้ที่นำมาใช้ในการบริหารโรงเรียน ซึ่ง ให้ทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จในการบริหาร เพราะว่าการบริหารแบบ เอส บี เอ็ม ก็คือจะเป็นการ มอบอำนาจ ให้โรงเรียนโรงเรียนเป็นฐานก็คือ โรงเรียนมีอำนาจสูงสุดในการบริหารจัดการ ซึ่ง ดิฉันก็ จะให้คุณครูทุกคนในโรงเรียน มีส่วนร่วมนะคะ ออกแบบ ในการบริหาร ซึ่ง ผลสำเร็จที่ได้รับก็คือ เด็กนะคะ เราสามารถที่จะนำ เด็กเข้าไปแข่งขัน ด้านทักษะวิชาการและ ด้าน อื่นๆที่มีการ ประกวดและแข่งขันนะคะ ซึ่งหลักการง่ายๆก็คือ หลังจาก เราจะพูดคุยกันระหว่าง ผู้บริหารและคุณครู สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือ ผู้บริหารจะต้องมี ความรู้นะคะ หลังจากนั้นบุคลากรก็ต้องมีการ พัฒนานะคะ หลังจากเรา พูดคุยกันแล้วทำความเข้าใจกันแล้วว่า เราก็จะมาทำ พี แอล ซี ร่วมกันนะคะ ก็คือเปิดโอกาสให้คุณครูได้ แสดงออกถึงแนวคิด หลังจากที่คุณครูได้ศึกษาหาความรู้มาแล้ว ซึ่ง นอกจากที่เราจะทำร่วมกันแล้วนะคะ ก็คือที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็คือ ภาคีเครือข่ายนะคะ ก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ทั้งใน นอกองค์กรของเราและในองค์กรของเรานะคะ อย่างเช่น ชุมชนศิษย์เก่า บวรนะคะ บ้านวัดโรงเรียนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น แรง ผลักดันให้เรา ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อคุณครูได้พัฒนาตัวเองและคุณครูมีความรู้ก็จะนำไปสู่ตัวเด็กนะคะ เด็กก็จะมีการพัฒนาจะเห็นได้ว่า ในแต่ละปีเราก็จะมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลทั้งในระดับ สำนักงานเขตและระดับสพฐนะคะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ทุกภาคส่วนนะคะเราต้องให้ความสำคัญ ซึ่ง บุคคลเหล่านี้ ก็จะเป็นทั้ง ฝ่าย ทรัพยากรบุคคล ทรัพยากรด้านงบประมาณนะคะ สุดท้ายนะคะ ที่จะฝากไว้ก็คือ เมื่อเรามีการบริหาร ด้านความรู้ความสามารถทั้งของผู้บริหารและของคุณครูแล้วมันก็จะนำมาสู่ตัวเด็กนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะร่วม จัดเวที แลกเปลี่ยนนะคะก็คือ มีการ ให้รางวัลเด็กนะคะให้รางวัลเด็กให้รางวัลคุณครูนะคะแสดงความยินดี ในวันสำคัญของคุณครูนะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นสิ่ง เล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งนะคะ ที่ ดิฉันนำมาใช้ ในโรงเรียน ที่สำคัญที่สุดก็คือ ดิฉันจะพูดเสมอว่า โรงเรียนบ้านหนองตูมนี่เป็น เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ จะไม่แยกว่าเป็นผู้บังคับบัญชา จะไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นหัวหน้า แล้วคุณครูเป็นลูกน้องนะคะ แต่เราจะใช้คำว่า พี่น้อง คุณครูก็จะเป็นทีมงาน ที่สำคัญนะคะ ในการบริหารก็ ขอขอบคุณนะคะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้การดำเนินงานของ โรงเรียนบ้านหนองตูมสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีขอขอบคุณค่ะ